สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็เป็นวันว่างอีกวันนะครับ วันนี้ก็จะเอา ไก่ใหม่นะครับ ไก่ใหม่ขึ้นมาเช็คนะครับ ไก่ตัวนี้ก็เป็นไก่ที่เคยลงให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ ที่ว่าตรงคอมีตำหนินะครับนี่นะครับ แต่ก็ น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าขนก็ปกคลุมตรงคอหมดแล้วนะครับ แต่ก็เป็นรอยเปลืองตำหนินะครับ จะเป็นตำหนิที่ว่าขนปกคลุมน่าจะใช้ได้นะครับ แล้วก็ มีตำหนิอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือตรงปากนะครับ ตรงจะงอยนะครับ จะงอยจะแตกแยกออกมานะครับ ก็ผมได้เล็มออกแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับจะมา เช็คแวววันนี้นะครับ เช็คแข้งดูนะครับ กับไก่อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูเป็นไก่คู่เกิดกันกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ รอยชนอยู่ที่ สองสามนะครับ ตัวนี้สองสามนะครับ นี่ให้ดูจะงอยนะครับ นี่นะครับ ตรงปากนะครับจะแตกนะครับ ผมก็เอากรรไกร เล็มออกแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัดออกนะครับ ก็เลยอยู่สภาพนี้นะครับ ก็ยังจะมีรอยอยู่นะครับ เพราะว่าตัดไม่หมดนะครับ มันจะแยกมาถึงตรงปลาย ตรงเลยออกมานิดนึงนะครับ ตรงสีดำๆนั้นนะครับ ไม่ถึงตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ สวยอยู่นะครับ แต่ก็รอดูนะครับว่ามันจะ งอกแล้วจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะหายหรือเปล่านะครับ แต่ก็ดูดีนะครับ ดูดีนะครับ ก็ตัด เล็มให้เท่ากับปากล่างนะครับ จะงอยด้านล่างก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ชัดๆนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ นี่นะครับ สำหรับ ตำหนิตรงคอผมคิดว่าไม่มีปัญหานะครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตำหนิที่ปากกันใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวขอซูมนะนี่นะครับ อันนี้ผมตัดแล้วนะครับ เล็มออกมาแล้วนะครับ ก็เหลือประมาณนี้นะครับ ที่ติดกับ สีดำด้านบนนะครับ นิดนึงนะครับ ก็ประมาณ มิลสองมิลนะครับ นี่นะครับ เป็นรอยฉีกเล็กๆตรงนี้นะครับ ก็จะพยายามรักษาไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็จะแบ่งให้นะครับแปดใบแดงไม่รวมส่งนะครับแปดใบแดงนะครับ ไก่ยังไปได้อีกไกลนะครับ รอยชนตอนนี้อยู่ที่สองสามนะครับ ไก่ยังไปได้อีกไกลเพิ่งเข้าห้าเดือนนะครับ ไก่เพิ่งเข้าห้าเดือนนะครับ แล้วก็จะมี อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นคู่เกิดกันนะครับเพิ่งเข้าห้าเดือนเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนั้นก็น้ำหนัก รอยชนอยู่ที่ สองสองนะครับสองสองเศษๆนิดๆนะครับ นี่นะครับรอยชนอยู่ที่สองสองนะครับ เห็นเลาะสุ่มกันนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยจะนำสองตัวนี้นะครับ มาเช็คแววเช็คแข้งให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะครับ ให้ดูลีลานะครับ ผมนี่ครับสำหรับตัวนี้ปิดหนึ่งใบเทาไม่รวมส่งนะครับ สูงยาวเขาดีเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าไก่รุ่นนี้นะครับเพาะมานะครับมีแต่ รอยดีๆนะครับ รุ่นพี่ๆนะครับ รอบที่แล้วก็มีแต่ สองหกสองเจ็ดนะครับสองแปดสองเก้ายังมีเลยนะครับ นี่นะครับ ดีมากสำหรับพ่อชุดหลังนี้นะครับ แล้วก็ ไก่ชนิดเป็นไก่ที่ดีที่สุดนะครับ ที่ผม สำหรับรูปร่างหน้าตาและก็ดูโครงสร้างนะครับ ก็ดูโครงสร้างต่างๆ ก็ดูดีทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้นะครับ ปล่อยชนสวยตัวนี้สองสามเศษเศษเออสองสองนะครับโทษทีนะครับตัวนี้สองสองครับ ตัวแดงเมื่อกี้สองสามนะครับ เดี๋ยวเราจะมานวมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ